หน้าตาแบบเนี้ยอยู่ในสังคมได้หรอ หน้าตาน่ารักอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวใครเข้ามาเห็นแล้วก็อุ้มไปเลยนะ หน้าตาแบบเนี้ยอยู่ในสังคมได้หรอ หน้าตาน่ารักอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวใครเข้ามาเห็นแล้วก็อุ้มไปเลยนะ หน้าตาแบบเนี้ยอยู่ในสังคมได้หรอ หน้าตาน่ารักอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวใครเข้ามาเห็นแล้วก็อุ้มไปเลยนะ